ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เชิญเที่ยวงานการแข่งขันเรือยาวประเพณี จังหวัดกาฬสินธุ์ ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2566 19-25 กันยายน 2566 ภายในงานจัดกิจกรรมมากมาย สวนสนุกชุดใหญ่ อลังการไฟแสงสี คาราวานสินค้า ชมศิลปินคอนเสิร์ตระดับประเทศ เนตร พรอำนาจ เบียร์พร้อมพงษ์ ปูพงษ์สิทธิ์ และชมฟรีหมอลำคณะใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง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 
ครับ วันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการประชุมคณะกรรมการ การจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2566 นะครับในระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึงวันที่ 25 กันยายน 2566 ที่ หน้าเทศบาลนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยแม่น้ำปาวนะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้มี เรือขนาดใหญ่ 55 ฝีพาย และก็ 40 ฝีพาย และก็เรือท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวในการจัดงานครั้งนี้ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2566 งานของเรานะครับ สนามนี้ถือว่าพิเศษตรงที่ว่าระยะทางการแข่งขันเราจะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าเมตรนะครับเหมือนการปล่อยเรือใน100 เมตรเลยครับมันไม่มันท่านพี่น้องมาชมนะครับว่าความมันจะเกิดขึ้นนะครับเรามีเรือมาจากภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็มาครบทั้ง4ภาคก็แล้วกันพี่น้องครับมาแข่งขันที่สนามของเรานะครับในวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ยังเชิญชวนพี่น้องได้มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นไดโนเสาร์มากราบไหว้พระธาตุยาคูซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณแข่งเรือเพียง 6-7 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศได้มาเยี่ยมชมจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรามาเที่ยวงานประเพณีแข่งขันเรือยาว งานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ ยิ่งใหญ่แน่นอนครับเราพร้อมเรามีสินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นผ้าแพรวาผ้าประจำอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 18 อำเภอและมีสินค้าโอท็อปที่เป็นฝีมือของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่สำคัญเรามีอาหารอร่อยมีกุ้งตัวใหญ่ๆให้ท่านรับประทานอาหารเชิญนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ ครับตำรวจภูธรเราดำเนินการได้ ก็จะมีกรรมการฝ่ายจัดหาเรืออันนี้ นำเสนอเลยครับโอ้เยอะอยู่นะไปก็ได้อยู่ เอาอย่างนี้ ผมขอไล่ จะไม่ไล่แต่คณะแรกนะเพราะคณะไอ้คณะพวกนี้ผมจะขอเริ่มจากคณะที่14ผมจะไล่เป็นบางคณะ ของตำรวจผมมีนะผมไม่มีอะไรอยู่แล้วตอนนี้มันเตรียมการอยู่แล้ว จัดหาเรือผมจะเริ่มจากการที่4จัดหาเรือตอนนี้ท่านทำไปถึงไหนอย่างไรแนะนำที่ประชุมเลยครับ
ตอนนี้ได้จัดหาเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายจำนวน 6 ลำนะครับ 1 เรือเทพนรสิงห์88 จากจังหวัดสระบุรี 2 เรือเจ้าแม่ประดู่ทองจากจังหวัดชลบุรี 3 เรือเจ้าคุณเนนจากจังหวัดนครปฐม 4 เรือแม่โขงวาลีทองจากจังหวัดนครปฐม 5 เรือศรีสตึกกระทิงแดงจากจังหวัดบุรีรัมย์ 6 เรือพรพ่อภูดินนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษมาแทนเรือสาวสวยเมืองฟ้านะครับ เนื่องจากว่าสนามของเราชนกับสนามจังหวัดมุกดาหารนะครับ 7 เรืออีแหลวลอดฟ้าจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ 8 เรือพรพระกิษณะจากจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับเรือยาว ทั่วไปประเภท 55 กับ 40 พร้อมทำการแข่งขันนะครับ
เรือที่เรานำมาทั้งเรือยาวใหญ่เรือยาวกลางทั่วไปนี่ มีแถวบ้านเราแถวร้อยเอ็ดแถวอะไรไม่มีมาร่วมเรา
สำหรับเรือร้อยเอ็ด ตอนนี้ ก็เลิกไปหลายลำนะครับ
หรือว่าท่านก็ตั้งไว้งบประมาณไม่เหมือนกันใช่ไหมโอเคมี เจ้าภาพก็รวมเป็น5อบตที่เป็นเทศบาล 20,000 ไม่เกี่ยวกับเจ้าภาพนะครับไว้4อบตส่วนอบตก็สนับสนุน 10,000ก็ถือว่ามีการตั้งงบประมาณไว้นะครับ โอเคขอบคุณนะครับต้องขอบคุณอบตผมชื่นชมนะผมชื่นชมของกรมราชาเก่งว่าเวลาจัดงานผมได้มาร่วมงานบ่อยอาจจะเป็นเพราะผมมาร่วมงานบ่อยผมเห็นความพร้อมเพรียงของอบต ถ้าได้ทีมงานแบบเข้มแข็งก็ทำงานได้ดีนะครับ ผมสบายใจนะครับไปจัดสถานที่สนามแข่งเมื่อกี้ผมข้ามไปก่อนนะ เอาหน่อยเป็นไงบ้าง
ย้ำแล้วว่า ความที่วุ่นวายที่เกิดขึ้นจากเยาวชนนี้มันจะหมดไปถ้ามีกลุ่มตรงนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างขึ้นมา ฉะนั้นผมขอว่าให้กลุ่มสสสนะอาสาสมัครเนี่ยเขามาร่วมด้วยครับ ให้เขามาร่วมงานกับตัวนี้เข้ามาด้วย และสิ่งหนึ่งที่เห็นมีภาพประทับใจงานนี้คือว่ามันมีสิ่งของดีทั้งหมดขึ้นมาผมเห็นในแผนผังด้วยว่า มีลานโอท็อป โอท็อปนี้จะเป็นตัวที่เห็นว่าผลงานของเราที่เกิดขึ้นนี่นะ มันเกี่ยวข้องอย่างไรผมเห็นนิทรรศการของกำมะลาไสยในการจัดนิทรรศการนี่ แล้วกลับมาแข่งเรืออีก คือคนท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ใช่มาตั้งใจที่มาเที่ยวแข่งเรือเดียวนะ บางคนเขาอยากไปดูปีแต่งเที่ยวอื่นด้วยหรือว่าใกล้ๆเขามีอาจจะมีที่ไหนท่านก็ชี้แจงไปแผ่นตัวนี้ครับมันจะเป็นภาพที่มันเด่นชัดขึ้นเราจะช่วยงานตลอดปีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเราไม่ใช่ทำเฉพาะแค่การแข่งเรือจบก็จบครับ มันจะต้องมีสกู๊ปอะไรต่างๆเพื่อให้มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง